ในโอกาสใกล้จะสิ้นปีเก่า ปีมะโรงแล้วก็ขึ้นปีใหม่ปีมะเสง ก็คือเป็นการเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมันปกติ แต่เราทั้งหลายนี้อยากจะให้ ปีเก่าผ่านไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย แล้วก็ปีใหม่เข้ามาด้วยความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ในปีมะโรงกับปีมะเสงนี้เป็นงูใหญ่กับงูเล็ก เรื่องของเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้าทรงตรัสสอนพระเจ้าพระเจ้า ปเสนทิโกศลเอาไว้ว่า ไม่ควรดูถูกสิ่งเล็กๆน้อยๆดังต่อไปนี้คือหนึ่ง ไม่ควรดูถูกกษัตริย์ว่า ยังหนุ่มแน่นอยู่ ประการที่สองไม่ควรดูถูก งูพิษแม้จะเป็นตัวเล็ก ไม่ควรดูถูกงูว่าตัวเล็กอยู่ ประการที่สามไม่ควรดูถูกไฟแม้จะมีแม้จำนวนเล็กน้อยจะไม่สามารถเผาผลาญได้ประการที่สี่ไม่ควรดูถูกภิกษุที่ยังหนุ่มอยู่ว่าจะไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ อันนี้ทรงเตือนไม่ให้ประมาทในสิ่งต่างๆสี่อย่างนี้ในการที่จะเข้าสู่ปีมะเสงนี้ก็ขอเตือนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต อย่าประมาทในความไม่มีโรคอย่าประมาทใน อะไรต่อมีอะไรต่างๆที่ประสบเข้า จะปฏิบัติต่อมันด้วย การมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในปีสิ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือเจริญด้วยอายุ เจริญด้วยวรรณะ เจริญด้วยสุขะและเจริญด้วยพละ มีความสามารถในการดำเนินชีวิต ผ่านพ้นปีเก่าไปด้วยความเรียบร้อยและขึ้นปีใหม่ด้วยความสุขมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปก็เจริญพร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ